สวัสดีครับ วันนี้ หมอยาข้างบ้านจะพามาดูต้นตาไก้นะครับ หรือกำแพง 7 ชั้นนะครับ พอดี เข้าหน้าแล้งแบบนี้กำลังติด เม็ดนะครับ ติดเม็ดเล็กๆนะครับ เม็ดยังไม่แก่นะครับนี่นะ เม็ดเล็กๆเต็มต้นเลยนะครับ ก็เลยพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ดกครับกำลังดกมากเลยครับ นะ ตาไก้หรือกำแพง 7 ชั้น หรือลุ่มนกนะฮะหรือตะลุ่มนกนะเป็นไม้เถานะฮะไม้เถารอเลื้อยนะครับ บางทีเราเห็นตามที่ต่างๆ อาจจะคิดว่าเป็นไม้ยืนต้นนะ แต่ว่าถ้าเขาเกิดใกล้ๆไม้อื่นเขาจะพันต้นอื่นขึ้นไปนะฮะเป็นเครือเป็นเถานะฮะ เป็นไม้เถารอเลื้อย นะ เมื่อกี้ให้ดูลักษณะของผลนะฮะนี่คือลักษณะของใบนะฮะ ใบเป็นใบ เดี่ยวนะฮะลักษณะคล้ายๆปลายหอกขนาดเล็กนะ นี่นะ ผลกำลังติดเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ในส่วนของ เถาแล้วก็รากนะครับ เถาของตาไก้หรือกำแพง 7 ชั้นนี่ จะมีรสเมาเบื่อฝาดสุขุมนะครับ นะเดี๋ยวให้ดูส่วนของเถา นะ อันนี้ไม่น่าจะเรียกว่าเถาแล้วนะครับ ใหญ่มากนะ เหมือนไม้ยืนต้นเลยนะครับ นี่นะฮะลักษณะเถา เมาเบื่อฝาดสุขุมนะครับรสยานะ ตัวนี้ สรรพคุณจะเด่นในทาง ฟอกเลือดนะฮะ ฟอกเลือดบำรุงเลือดนะครับ แก้พวกประดงผื่นคันนะฮะ แก้พิษเลือดพวกนี้นะครับนะส่วนของรากนะรากต้องออกแรงขุดกันหน่อยนะฮะอยู่ข้างล่างนะฮะ รากก็มีรสเมาเบื่อฝาดนะครับ ตัวนั้นก็แก้ ใช้ฟอกเลือดบำรุงเลือดเหมือนกันนะครับ นะแก้เลือดเป็นพิษต่างๆนะฮะ นะ ตัวกำแพง 7 ชั้น จะมีพี่น้องอีกตัวหนึ่งก็คือต้น ตะกวงหรือกำแพง 9 ชั้นนะฮะ ลักษณะจะคล้ายกันมากครับ แยกเกือบไม่ออกนะครับ ต้องอาศัยความชำนาญนะฮะแต่ว่าดูลักษณะของวงปีจะมีความแตกต่างนะฮะ วงปีของ ตะกวงจะมีความใหญ่กว่านะฮะใหญ่กว่า เนื้อเยอะกว่าละเอียดกว่านะฮะส่วนของตาไก้ก็จะ วงปีก็ไม่ค่อยใหญ่เท่านะฮะไม่ชัดเจนเท่านะฮะแล้วก็ส่วนของผลนะฮะ ตะกวง เวลาสุกผลจะออกเป็นสีส้มๆแสดๆนะฮะส่วนตาไก้จะออกเป็นสีชมพูนะฮะ นะครับ สีชมพู นะ ส่วนของ ขั้วผลนะตะกวงก็มีขนาดใหญ่กว่านะครับ วันนี้มาเจอก็เลยถ่ายมาให้ดูนะฮะ อันนี้อยู่ในสถานที่ราชการนะครับ ก็เลยรอดมาได้ขนาดนี้นะฮะ ต้นใหญ่มากครับใหญ่กว่าขาครับ นะ ใหญ่จริง เดี๋ยวปีนี้คงได้มาเก็บเอาเม็ดไปทำพันธุ์นะครับ ดกมากครับ ถ้ากระรอกไม่เอาไปกินหมดนี่ก็ น่าจะเกิดเยอะเลยแหละครับนะ เวลาใช้ก็ ต้องนำไปตากให้แห้ง หรือนำไปคั่วไฟก่อนใช้นะครับ เพราะว่ารสทางยาจะมีรส เมาเบื่อนะครับ เมาเบื่อฝาดสุขุมนะถ้าไปใช้สดๆบางทีอาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะได้นะครับ เวลาใช้เราต้องนำไปใช้ร่วมกับยาอื่นนะฮะ นำไปคั่วไฟให้เหลืองหรือนำไปตากให้แห้งสนิทค่อยนำมาใช้นะครับ นะ ให้ดูข้างนอกนะฮะ นี่นะครับ เยอะมากครับเยอะมาก เวลาจะใช้ยาพยายามอย่าใช้ยาเดี่ยวให้ใช้เป็นยาตำรับนะครับ การเข้ายาก็ต้องถามหมอยานะครับ เวลาจัดยาจัดอะไรนะ บางคนก็ อ่านข้อมูลมาแล้วก็เอาไปใช้เลยนะไม่แนะนำนะครับไม่มีความรู้ บางทียาบางตัวมันมีความเป็นพิษอ่อนๆนะ บางตัวก็เป็นพิษมากนะครับถ้าเราไม่รู้จักก็ไม่ควรใช้ ยาถ้าเราใช้เป็นเดี่ยวๆชนิดเดียวก็อันตรายต่อร่างกายเราอีกถ้าใช้ระยะยาวนะครับ นะ ถ้าสงสัยอะไรก็ค่อยถามคอมเมนต์มาใต้คลิปหรือแอดไลน์มาถามเป็นการส่วนตัวนะครับวิธีใช้ยานะครับก็จะพอแนะนำกันได้นะครับ นี่ลักษณะของดอกนะครับ อีกไม่นานก็คงสุกแล้วครับ มาเจอกำลังดกก็เลยถ่ายมาฝากแฟนๆ channel หมอยาข้างบ้านกันนะครับ สำหรับต้นตาไก้หรือกำแพง7ชั้นนะฮะ ยาบำรุง เลือดยาฟอกเลือดนะฮะแก้ปวดข้อแก้ประดงนะครับ นะฮะ ครับ สำหรับใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับตาไก้ก็ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่ด้านล่าง คอมเมนต์ มาใต้คลิปได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ